คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับถูกถ่ายทำขึ้นเพื่อตั้งใจจะสื่อสารกับทุกคนที่ทำงานแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่บริษัทไหนหรือกิจการใด เคยลองเช็คดูหรือเปล่าว่าที่ที่คุณทำงานอยู่เนี่ยเขามีบัตรนี้ให้คุณหรือเปล่า FTI e-Member Card บัตรอิเล็กทรอนิกส์บนหน้าจอของแอป LINE นี่แหละครับ ไปรวมเอาโปรโมชั่นส่วนลดจากร้านค้า ร้านอาหารที่พักโรงแรมการเดินทางไว้เพียบเลย เพื่อให้คุณได้ส่วนลดโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสมัครสมาชิกเลยนะครับ บัตรนี้คืออะไรและทำยังไงถึงจะได้มา กิจการงานบริษัทที่เราทำงานอยู่ มีสิทธิ์นี้อยู่หรือไม่ วันนี้ผมดุยพงศ์สุขแบไต๋บัตร FTI e-Member Card วู้ FTI e-Member Card คืออะไร ผู้ชมครับ บัตรนี้เป็นของสอทนะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เขามอบให้กับบริษัทหรือเจ้าของกิจการที่เป็นสมาชิกของสอทมอบสิทธิพิเศษให้กับพนักงานในบริษัทของตัวเอง โดยจำนวนโควต้านะครับก็จะขึ้นอยู่กับอัตราค่าสมาชิกรายปีที่บริษัทจะจ่ายให้กับทางสอทด้วย ว้าวอ้าวผมให้ดูก่อนนะฮะ พอเรากดดูนะครับ เอาประเภทนี้ก่อน Travel and Ticket นี่โอ้โหสายการบินมาเพียบ สายการบิน Air Asia อย่างนี้นะครับ อย่าง Air Asia นี่เขาจะให้สิทธิ์พิเศษมากกับพนักงานบริษัทเอกชนอย่างเราฮะ เพราะอะไรฮะ ปกติแล้วบัตรโดยสารเขาจะมีราคาค่าราชการที่ฟรีน้ำหนักด้วย 40 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีอาหารให้ด้วย เราสามารถได้สิทธิพิเศษในราคาเดียวกันกับบัตรโดยสารข้าราชการสำหรับการใช้งานผ่าน FTI e-Member Card นี้ และบัตรนี้ใช้ยังไงล่ะครับ ผมมาร้านอาหารนี่ Beef Express มอบส่วนลดให้ผมตั้ง 15%เมื่อเข้าไปรับประทานอาหารในร้านอย่างนี้ก็ลองเลยดีไหมครับ จะได้รู้ว่าใช้งานบัตรนี้ง่ายแค่ไหนไปลองดูซิ Beef Express โอ้โห นี่เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกเลย ร้านนี้เมนูน่าสนใจมาก แต่ก่อนสั่งขอเอาให้ชัวร์ก่อน สวัสดีครับ ผมได้ส่วนลดตรงนี้มา 10 15% อันนี้ลดได้จริงใช่ไหม โหสุดยอดเลย FTI e-Member Card ว้าว สบายเลยทีนี้ ผู้ชมนี่ผมนั่งเช็ค Benefit นะ ในฐานะที่ผมเป็นคนบ้า Benefit คนหนึ่งของบัตรส่วนลดต่างๆ นะ ผมทึ่ง FTI e-Member Card เนี่ยไม่ต้องเสียค่าสมัครนะครับ ถ้าเราไปดูเอา hotel ก่อนโรงแรม ส่วนลดนี่มาเพียบนี่ผมประทับใจมากคุ้มเสมิงเชียงใหม่ ให้ส่วนลด 50%และอื่นๆอีกนี่ฮะ อย่างสายการบินนะครับ เมื่อสักครู่พูดถึง Air Asia นี่ใน Travel and Ticket นี่ยังมีบางกอก Airways ด้วยลดให้ 10%ในขณะเดียวกันนี่ฟรีน้ำหนักกระเป๋า 50 กิโล แถมที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณไปถึงที่หมายแล้ว คุณจะใช้รถเช่า นี่เขามีรถเช่า Hertz อันนี้มีหลายโปรโมชั่น อันนี้อาจจะบอกไม่หมด แต่คุณผู้ชมลองส่องราคาดูเอง เราเนี่ยเคยเห็นสิทธิประโยชน์รถเช่าต่างๆนะ ราคาส่วนใหญ่ก็ต่ำพันแหละ แต่มันจะเกือบพันประมาณสัก 900 800 แต่คุณดูราคาที่ FTI e-Member Card มอบมา โอ้โห ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าสมาชิกของสอทมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ 15,000 บริษัท โอ้โห เยอะมาก ฉะนั้นทุกคนก็มอบส่วนลดตรงนี้มาให้เพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับ สามารถจะ enjoy benefit pool ตรงนี้ได้ คุณผู้ชมสายสุขภาพสายออกกำลังกายทั้งหลายนะครับ มาที่นี่เลย ยอดมวยไทยยิม ที่นี่นี่เขาให้ส่วนลดเต็มที่นะครับ กับสมาชิก FTI e-Member Card เจ้าของกิจการที่นี่ก็เป็นสมาชิกของสอทก็มอบส่วนลดพิเศษให้กันเลยทีเดียว และเมื่อคุณออกกำลังกายแล้ว คุณอยากจะตรวจสุขภาพแนวชะลอวัยเชิงลึก เพื่ออายุยืนยาวนะครับ คุณมาที่นี่ได้ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life ที่ไหน ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ นี่มอบส่วนลดแบบ VIP กันไปเลย 15% นะครับ ว้าว ถือว่ามีบัตร FTI e-Member Card แล้วเนี่ย เหมือนมีบัตร VIP นะ ที่จะพาคุณไปทุกที่ไปพบกับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่สอดคล้องกับชีวิตของพวกเรานะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ โดยภาพรวมของ FTI e-Member Card นะครับ เป็นบริการที่ง่ายนะครับ เพราะว่าเข้าถึงได้ผ่าน LINE อยากจะบอกคุณผู้ชมทุกคนเลยที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะบริษัทไหนกิจการใด คุณลองตรวจสอบดูนะครับ ว่าบริษัทของคุณเนี่ยมีสิทธิประโยชน์แบบนี้ให้หรือเปล่า ถ้าเขาเป็นสมาชิกของสอท เขาจะได้ ส่วนเจ้าของกิจการที่อยากจะสมัครสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ คุณเข้าเว็บไซต์ได้ fti.or.th และที่สำคัญไปกว่านั้นครับLINE FTI Thailand นี่เป็นบริการดีๆ ที่สมาชิกนำมามอบสิทธิประโยชน์ให้สมาชิกด้วยกันเอง โดยมี FTI เป็นตัวกลางโดยไม่แสวงหาผลกำไรครับ นี่แหละครับ สุดยอด benefit เลย